สวัสดีครับผม อันนี้เราอยู่กันกับพี่วิทย์นะครับผมสวัสดีพี่วิทย์
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือวันเนี้ยเรามาถ่ายงานกับพี่วิทย์รอบหลายรอบละ
ครับผม
คือรอบที่มารอบที่แล้วอะพี่วิทย์บอกว่าจะมีบ้านข้างหน้าเนาะ เป็นคุณลุงที่ขาขาดหนึ่งข้าง
ครับ ครับผม
แล้วมีแบบ ชีวิตที่แบบค่อนข้างลำบากอะไรอย่างนี้
ครับผม
แล้ววันนี้คือผมก็มาถ่ายคลิปกับพี่วิทย์อีกรอบหนึ่ง ก็เลยนี่เราซื้อข้าวมาจาก โต้รุ่งใบเขียงนะครับผม3กล่อง เดี๋ยวเราจะไปแบ่งให้คุณลุงเขาหน่อยไปเดี๋ยวเราไปหาคุณลุงเขากัน
ครับผม ไปครับ ผมรู้สึกมันสบายใจสดชื่น บ้านผมก็
กระต๊อบนี่เหรอ
จริงๆมันเป็นกระต๊อบอันนี้ชาวบ้านเขาเอาไม้มาทำให้
โอเค บ้านเขาอยู่ตรงนั้นใช่ไหมพี่วิทย์
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้พี่วิทย์บอกว่ายังไงนะ
คือเดิมทีอะครับแก คือแกไม่มีที่ไม่มีบ้านไม่มีที่พักอาศัยแล้วแกมาอาศัยเพิงหมางอย่างเป็นกระต๊อบนะครับแบบไม่มีหลังคาไม่มีหลังคาก็รั่วๆครับแล้วก็ไม่มีฝา
อืมแล้วชาวบ้านเขาก็รวมเงินกัน
แล้วก็ ชาวบ้านเขารวมตังค์ซื้อไม้ซื้ออะไรมาสร้างให้แกเล็กๆครับแต่แกก็ขาขาดข้างไปไหนไม่ได้ครับอยู่กับบ้าน
ไปเดี๋ยวเราไปหาแกกัน
นะครับ สวัสดีครับลูก ผมหลานป้าผาดครับ หลานยายผาด
สวัสดี ผมเอาข้าวมาแบ่งไว้ให้ลุง ใช่ข้าว
โอ้ย
อันนี้ครับ3ห่อ
ไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบายครับ เป็นไรอะครับ
ยี่มันเลยบวมเลย
อ๋อ เดี๋ยวลุงนอนพักกินข้าว
มาจากปั๊มขาดอ่ะ
ใช่ มากับนี่กับพี่วิทย์เขา
ครับผมอันนี้แกเป็นนักกล้ามทำช่อง YouTube อยู่ครับช่องนักกล้ามหมื่นแคลครับ
ก็เลยเอาข้าวมาแบ่งเห็นพี่วิทย์เขาบอกว่าลุงไม่ค่อยได้ไปไหนอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ไปไหนไปไม่ได้
เฮ้ย มึงเอาอะไร
ได้ งั้นลุงกินข้าวด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมแวะมาใหม่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ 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 ไป
ขอบคุณครับลุงขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณครับแข็งแรงครับ
ลุงรีบทานนะ รีบทานนะครับ